สมัยก่อนเนี่ย เป็นสิบปีใหม่ๆวัยรุ่นก็ คึกคะนองคือนิสัยคนไทยเนี่ย เป็นคนเลือดร้อนทั้งนั้นน่ะไม่ว่าทหารหรือพลเรือน ดูกองพลอาสาสมัครเวียดนามนั่นนะพลเรือนก็ไปบอกไปรบเนี่ยชอบมาก ไปเสี่ยงกันในสนามชอบคนไทยนี่คือนิสัยคนไทยมีเลือดนักสู้พูดง่าย ทั้งพลเรือน หรือทหารประจำการก็แล้วแต่ ถ้าบอกเรื่องการป้องกันประเทศทำการรบเนี่ยโอ้โหชอบเหลือเกินแย่งกันหัวทุกหัวซุนเลย ไม่เคยนึกถึงเรื่องเลยว่าจะบาดเจ็บหรือตายไม่เคยนึกถึงอ่ะ นึกถึงอย่างเด็กกูต้องไปเว้ย สนุกสนานกันไปก็ มันไม่ใช่ไปง่ายๆนะ สำหรับค่ายการประจำโอ้โหต้องวิ่งหานาย หาความสามารถของตัวเองให้เข้ากันตามระเบียบเขา ผ่านการฝึกผ่านการคัดกรอง ฝึกก็ฝึกยาวกับเพื่อน หกเดือนเต็มๆฝึกจนผอมเหลือตัวเล็กนิดเดียว ผอมจนแห้งเลยหกเดือนเต็ม ฝุ่นเมืองกาญน่ะ กินฝุ่นเมืองกาญพูดง่ายว่ากินอิ่มเลย ลมพัดมาทีเอง ทหารหนึ่งกองร้อยเดินไปกินข้าวเนี่ย ฝุ่นพัดตลบอบอวนหายไปในในฝุ่นสีแดงๆเลยพ้นก้าวมาก่อนเนี่ย เป็นดินลูกรัง นอนก็ เต็นท์ผ้าใบเขาเรียกฮัท ผ้าใบคุม สร้างด้วยไม้ฉำฉา ฝึกนานหกเดือน พอไปถึงก็ อยู่ทรงกำลังไปตำแหน่งพลขับอะไรห้าเปอร์เซ็นต์แต่ไปแต่ไปลงกองร้อยส่งกำลังทางอากาศ เวลาหน่วยข้างนอกเขาขอมา จะเป็นอาวุธก็ดีอาหารก็ดี มันเป็นกองร้อย กองร้อยส่งกำลังคือกองร้อยพลา ไปกองร้อยพลา ส่งกำลังและบริการ ส่งกำลังท่องกองพลตอนนั้นพอไปไปเป็นกองพลแต่ไปผลัดที่หนึ่งส่วนที่หนึ่ง เสือดำผลัดที่หนึ่ง ไปอยู่ใหม่ๆก็โอ้โหตกใจ รถวิ่งเข้าค่ายนี่ควันดำโขมงไปหมด นึกโอ้โหมันรบกันหนักขนาดนั้นเลยอะ แต่ไม่ใช่ครับ ไอ้ควันโขมงสีดำๆ มันมันเป็นควันเผาขี้เขาเอาน้ำมันใส่ถัง ก็เลยเป็นเรื่องตลกขบขัน ทีนี้ชีวิตทหารในเวียดนามเนี่ย มันจะลำบากจริงๆก็คือพวกฐานราบ นะครับ ฐานราบและร้อยรวหมวกแดงเนี่ยพวกนี้อันตรายมาก ออกพื้นที่บ่อย ไปอยู่ในป่า ตลอด อย่างที่ผมไปนี่บอกตรงว่าสบายครับ พูดกันไม่ต้องเคอะเขินนะ สบาย อยู่แต่ในค่าย ไปอยู่นู่นปีหนึ่ง อออกซุ่มออกซุ่มที่ป่าเหวียงเขาเรียกป่าเหวียงสองครั้ง ลาดตระเวนหนึ่งครั้ง ครั้งสุดท้าย จะไปซุ่มเป็นยามคอยเหตุ ที่ หัวสนามบินแต่ปรากฏเขายกเลิก นอกนั้นผมก็ ทำงานส่งพลังในค่ายอิโลกโคเคกไปไม่ไม่ไม่มีอะไร แต่พวกที่เป็นเหล่าลาบเนี่ยแล้วก็หมวกแดง ร้อยละวอลำบาก เสียงปืนนี่ดังทั้งวันทั้งคืนข้างนอกก็ขอปืนใหญ่มาก็ปืนใหญ่นะก็ยิงข้ามหัว ยิงข้ามหัวไปแต่จะนอนหลับสนิทอีกทีก็นู่นอ่ะ จะขากางเกงสั่นเสียง บี ห้าสองไปบินทิ้งระเบิดก็จะอยู่หลับสบายไปได้เจ็ดวันนอกนั้นก็วีดวาดวีดวาด จรวดมันลอยข้ามหัวมาตลอด พวกที่อยู่ในค่ายเขาก็มีคำพูดล้อเลียนกัน เขาเรียกนักรบ พี เอ็กซ์ เปิดเข้าคิวโยกของไปเข้าคิวตั้งแต่ พี เอ็กซ์ ก็ละยังไม่เปิด นักรบ พี เอ็กซ์ เพราะไม่ได้ออกข้างนอก การกินอยู่นี่โอ้โหมีความสุขครับอาหารมันสมบูรณ์ที่สุด สมบูรณ์มาก อาหาร กระป๋องเรชั่นเนี่ย ส่วนมากแล้วก็ จะเป็นของกรมพลาไทยเนื้อแกงเขียวหวานมั่ง เนื้อ เนื้ออบอะไรมั่งอร่อยนะครับอร่อยมากเลยของในกระป๋องเรชั่นเราที่ส่งมาให้กิน ถ้าจะเสี่ยงก็คือ คุณหนีออกนอกค่ายนอกค่ายไปเที่ยวในตลาดลองทันมั่งเป็นหนีไปเที่ยวในเมืองอันตราย แต่ก็ไปกันครับ คนไทยไม่กลัว ขอให้ได้หนีเที่ยว ผมเองเคยไปถูก ฐานเวียดนามจับ ที่ สามเหลี่ยมเหล็ก นั่นเรียกอะไรยังตัดหรืออะไรเพราะมันไม่เคยเห็นฐานไทย บังเอิญแฟนผมพูดสอนภาษาเวียดนามผมพูดภาษาเวียดนามได้ก็เลยอ่ะ ทักทายแดงเลยก็ส่งส่งผมขึ้นสามล้อกลับมา หนีไปเที่ยวกันไม่ได้มีภารกิจอะไร ออกไปสนับสนุน ก็สองที่ ฟุกเทียนกับฟุกโถเมื่อก่อนนี้อ่า เป็นดงของมันเลย ฟุกเทียนฟุกโถเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านวีซี ทีนี้อาศัยเรานิสัยคนไทยใจดี มีอะไรก็แจกพวกเด็กๆเวียดนามมั่งพวกแม่ลูกอ่อนมั่ง พอมันจะ มีอะไรมันก็เล่าให้ฟัง มันจะบอกล่วงหน้า วันนี้จะยิงนะจะอะไรนะมันเล่าให้ฟังหมด ก็มันมันก็คือคนเหมือนเราอะครับ แต่มันไม่รู้หรอกว่า ตัวมันคือเวียดกงหรืออะไรเงี้ยมันไม่รู้ไม่เข้าใจ เหมือน พอกคอในไทย ไปบอกเขาเป็นคอมมิวนิสต์เขาไม่รู้ว่าคอมมิวนิสต์คืออะไร แต่เขาอบรมถูกถูกล้างสมองฝังหัวมา ได้อีกลัทธิหนึ่ง คนไทยไปอยู่ที่ไหนก็รอดตัวเพราะไอ้ความสงสารเมตตา ซื้อขนมแจกเด็กมั่งซื้อ ให้ข้าวแม่ลูกอ่อนมั่งเพราะว่าคนเวียดนามอดอยากมาก บางครั้งกับข้าวเหลือๆแล้วก็ ห่อไปให้เขากินซึ่งความจริงแล้วจะมีด่าน ก่อนออกจากค่ายก็จะตรวจค้น ส่วนใหญ่เราก็จะซุกๆซ่อนๆแจกไปให้ด้วยความสงสาร แต่เป็นอาหารที่ ที่ประกอบแล้วเหลือจากพวกเรากินแล้วก็ให้เข้าไป บางคนมาทำงานในค่ายก็จริง แต่เงินไม่มีมันไม่พอค่าใช้จ่ายเขา มันอย่างที่มาตายมากที่สุดคือที่ฟุกโถ ปรากฏว่าเป็นคนงานกับเด็กที่มาทำงานอยู่ในค่ายแต่ส่วนมาก เด็กที่ กองร้อยมันอยู่ไอ้เป๋ก็ยังมาตายตายที่ฟุกโถ ก่อนคืนมันถล่ม ถล่มฟุกโถ ผมรู้ข่าวมาก็แจ้งข่าวให้เขา ให้รุ่นพี่ ก็จบจบรอเนี่ยครับ เป็นรุ่นพี่เขาอยู่ฟุกโถ ก็บอกเขาไปส่งข่าวเข้าไปก็ช่วยไปได้เยอะ อย่างน้อยก็มีการเตรียมการ ไม่งั้นก็แย่ ถึงขนาดล้อเลียนกันปืนใหญ่ก็ล้อเลียน ของผมไม่มีเลยเหรอ กระสุนผมอะ ล้อเลียนกันตลกตลกมีแต่กระสุนปืนทหารราบเหรอแย่กันอะไรกัน ตอนนั้นเวียดกงตายมากที่สุด สองร้อยกว่าศพคืนเดียวสองร้อยกว่า เป็น ครั้งแรกที่หนักหน่วงที่สุด อีกเรื่องหนึ่งที่ว่าไอ้เดียนเบียนฟูอ่ะ ผมได้พูดได้คุยกับแฟนแล้วแฟนผมคนเวียดนามเรียนอยู่ไอ้ high school บ้านแล้วก็ก็เท่ากับมมหกมเจ็ดมแปดแล้วเนี่ย high school ก็มแปดว่าเวียดนามทำไมเก่งอย่างนี้ว่ารบกับฝรั่งเศสแล้วบอก ตัวเขาเองเป็นคนเวียดนามเขาบอกไม่ใช่ เขาบอกไทยดำช่วยเข้าตีเดียนเบียนฟูครับ ที่ทุกวันนี้บอกว่าเวียดนามเก่งเวียดนามเก่งไม่ใช่ ที่จริงแล้วเป็นคนอีสานนะเชื้อสายไทยดำ นี่แฟนผมก็เล่าให้ฟังเลย แฟนผมเป็นคนเวียดนาม แล้วก็ได้คุยกับเขา ผมก็คุยภาษากลางเพราะผมคนกรุงเทพใช่ไหมก็คุยภาคกลาง เขาบอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะ ไม่ใช่คนไทยนี่ครั้งแรกที่คุยนะ ผมก็ถามบอกคนไทยจะพูดยังไงล่ะผมเนี่ยคนภาคกลางเกิดกรุงเทพ เขาบอกไม่ใช่ ปรากฏเขาพูดมาเป็นภาษาอีสานครับ เขาบอกบรรพบุรุษเขาดั้งเดิมเลย อยู่ร้อยเอ็ดถามบอก รู้ได้ยังไงล่ะคุณเกิดที่เวียดนามเขาบอก ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษสอนไว้และเขาก็แต่งงานกันในกลุ่มไทยดำ เป็นคนร้อยเอ็ดนะ พูดภาษาอีสานผมพูดไม่ได้เขาบอกผมไม่ใช่คนไทยเขาหัวเราะกัน เขาบอกเขาคนไทยเป็นคนร้อยเอ็ด ไอ้พวกที่รบกับเดียนเบียนฟูชนะฝรั่งเศส ไทยดำครับคนไทยดำไทยดำคนร้อยเอ็ด เขาคนเวียดนามเองเขาเป็นคนเล่าให้ฟัง